Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน ขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาโดยกองทัพเรือจีนและถือเป็นอาวุธที่สร้างสมดุลทางทหารอย่างมากในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นั่นก็คือขีปนาวุธ YJ-18 ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่เคยรู้รายละเอียดลึกๆเกี่ยวกับสมรรถนะความสามารถและแม้กระทั่งราคาของมันวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกมุมของอาวุธทรงพลังนี้ ขีปนาวุธ YJ-18 เป็นขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อท้าทายและสร้างแรงกดดันต่อกองทัพเรือคู่แข่ง โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นของมันคือมีความสามารถในการยิงจากเรือรบและเรือดำน้ำ และมีความเร็วสูงในระยะสุดท้ายขององค์การโจมตี ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆที่มีใช้อยู่ในปัจจุบัน YJ-18 ถือว่ามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด สมรรถนะของ YJ-18 นั้นค่อนข้างน่าทึ่งเพราะในช่วงแรกของการบินมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงเล็กน้อยเพื่อรักษาพลังงานเชื้อเพลิงและเพิ่มระยะการบิน แต่เมื่อเข้าสู่ระยะโจมตีสุดท้าย ขีปนาวุธจะเร่งความเร็วขึ้นไปถึงระดับเหนือเสียงหรือประมาณแมค สองจุดห้า ถึงแมค สาม ซึ่งหมายความว่าหากเป้าหมายถูกล็อกไว้แล้ว โอกาสที่เรือรบศัตรูจะสามารถป้องกันหรือตอบโต้ได้แทบจะเป็นศูนย์ ความเร็วลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธ YJ-18 น่ากลัวและสร้างความกดดันอย่างมาก นอกจากความเร็วแล้วระยะยิงของมันก็ถือว่ามีความได้เปรียบมาก เพราะสามารถยิงได้ไกลประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและแพลตฟอร์มที่ใช้ยิง หากเทียบกับขีปนาวุธต่อต้านเรือของประเทศอื่นๆ ระยะนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ไกลมากพอสมควร และเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายใหญ่หลวงต่อกองเรือรบใดๆที่กล้าเข้ามาใกล้เขตอิทธิพลของจีน ในด้านระบบนำวิถี YJ-18 ใช้ระบบนำทางด้วย จี พี เอส และเรดาร์ที่ทันสมัยทำให้สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำ แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณ นอกจากนี้ยังสามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันของเรือศัตรูด้วยการบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำหรือที่เรียกว่า Sea Skimming ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้น เรื่องของหัวรบ YJ-18 สามารถติดตั้งหัวรบระเบิดแรงสูงขนาดประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือพิฆาตขนาดใหญ่หรือแม้แต่เรือบรรทุกเครื่องบิน หากเกิดการโจมตีพร้อมกันหลายลูก เรือรบศัตรูอาจแทบไม่มีโอกาสรอดเลยทีเดียว ทีนี้ลองมาพูดถึงด้านราคากันบ้าง ถึงแม้ข้อมูลราคาของขีปนาวุธประเภทนี้จะไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารคาดการณ์ว่าขีปนาวุธ YJ-18 แต่ละลูกอาจมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านถึง สาม ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับขีปนาวุธตะวันตกที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ราคานี้ถือว่าต่ำกว่าและคุ้มค่ามาก นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่จีนสามารถผลิตและติดตั้ง YJ-18 ในกองทัพเรือได้จำนวนมาก โดยไม่กระทบงบประมาณมากนัก ในแง่ขององค์การใช้งานจริงขีปนาวุธ YJ-18 ถูกติดตั้งบนเรือรบตระกูลไทศูนย์ห้าสอง ดี และเรือดำน้ำรุ่นใหม่ๆของกองทัพเรือจีน ซึ่งถือว่าเพิ่มศักยภาพการรบได้อย่างมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันชายฝั่งหรือการสร้างอำนาจในทะเลจีนใต้ YJ-18 ถือว่ามีบทบาทสำคัญมาก เมื่อมองจากมุมมองของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน YJ-18 เป็นขีปนาวุธที่ควรถูกจับตามองอย่างยิ่ง เพราะจีนมีการขยายอิทธิพลทางทะเลในพื้นที่นี้อยู่ตลอดเวลา การที่จีนมีขีปนาวุธสมรรถนะสูงแบบนี้ ย่อมทำให้ประเทศรอบข้างรวมถึงไทยต้องพิจารณากลยุทธ์การป้องกันที่เหมาะสม แม้ประเทศไทยเองจะไม่ได้อยู่ในภาวะเผชิญหน้าตรงๆกับจีนแต่การมีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ไกลและรวดเร็วเช่นนี้ ก็ทำให้ภูมิภาคเรามีความซับซ้อนด้านความมั่นคงมากขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีทางทหาร YJ-18 ยังถือเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การพัฒนาขีปนาวุธที่ผสมผสานทั้งความเร็ว ระยะและความแม่นยำเข้าด้วยกันในรูปแบบที่ลงตัว นักวิเคราะห์หลายคนถึงกับบอกว่า YJ-18 คือคู่แข่งโดยตรงของขีปนาวุธรัสเซียคาลิบีอาและอาจถูกออกแบบโดยการศึกษาเทคโนโลยีจากรัสเซียแล้วนำมาปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการของจีน ในแง่ของจุดอ่อนแม้ YJ-18 จะมีสมรรถนะที่น่าประทับใจแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้างเช่นการพึ่งพาระบบนำทางด้วยดาวเทียม ซึ่งอาจถูกรบกวนได้หากคู่แข่งมีเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้า อีกทั้งการผลิตจำนวนมากอาจทำให้คุณภาพบางส่วนลดลงเมื่อเทียบกับรุ่นต้นแบบ อย่างไรก็ตามจีนก็ยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดจุดอ่อนเหล่านี้ ภาพรวมแล้ว YJ-18 คืออาวุธที่ทำให้กองทัพเรือจีนก้าวสู่ระดับแถวหน้าของโลก ด้วยสมรรถนะที่ผสมผสานทั้งความเร็วไฮเปอร์โซนิกในช่วงสุดท้าย ระยะยิงไกลระบบนำทางที่แม่นยำและราคาที่แข่งขันได้ย่อมทำให้ประเทศอื่นๆ ต้องคิดหนักในการหาวิธีป้องกัน ถ้าหากถามว่าประเทศไทยควรจะกังวลหรือไม่ คำตอบก็คือควรกังวลในเชิงการเฝ้าระวัง เพราะแม้ไทยจะไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรง แต่การที่ภูมิภาคของเรามีอาวุธประเภทนี้อยู่ในพื้นที่ ย่อมส่งผลต่อสมดุลทางทหารและนโยบายการป้องกันประเทศของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สรุปแล้วขีปนาวุธ YJ-18 เป็นอาวุธที่ทรงพลังมากสมรรถนะสูงราคาไม่แพงเกินไปและยังสามารถใช้ได้ทั้งจากเรือรบและเรือดำน้ำ ทำให้กองทัพเรือจีนมีอำนาจต่อรองที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ในอนาคตอาจมีการพัฒนารุ่นใหม่ที่มีระยะไกลขึ้น ความเร็วสูงขึ้นหรือแม้แต่การผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆอย่าง เอ ไอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นี่คือรีวิวเชิงลึกของขีปนาวุธ YJ-18 ทั้งด้านสมรรถนะความสามารถและราคาที่คาดการไว้หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจทางทะเลของภูมิภาคเรา